สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นำเสนอวิชา AN 1303กายวิภาคศาสตร์เชิงระบบ เรื่องต่อมไร้ท่อ จัดทำโดย นางสาว chutinun Pethrak รหัสนักศึกษา 660253 นำเสนออาจารย์ประจำกลุ่มวิชากายวิภาคศาสตร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์การแพทย์ คณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ บทนำวันนี้ที่เราจะพูดมีด้วยกัน 4 หัวข้อนะคะ 1. ระบบต่อมไร้ท่อ 2. ฮอร์โมน 3. ต่อมไร้ท่อที่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิต ต่อมไร้ท่อที่ไม่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตค่ะ ระบบต่อมไร้ท่อ Endocrine System ต่อมที่ไม่มีท่อประกอบด้วยกลุ่มเซลล์ที่สร้างและหลั่งสารเคมีที่เรียกว่าฮอร์โมน แล้วส่งออกนอกตัวเซลล์โดยผ่านทางกระแสเลือดหรือน้ำเหลือง ไปควบคุมหรือดัดแปลงสมรรถภาพของเซลล์ของอวัยวะเป้าหมาย ที่อยู่ไกลออกไปหรืออยู่ใกล้เคียงกัน มีลักษณะการทำงานค่อนข้างช้า แต่ได้ผลการทำงานที่นาน ซึ่งฮอร์โมนมีความสำคัญต่อร่างกายและมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของคนเรา โดยฮอร์โมนแต่ละชนิดจะทำงานไปพร้อมๆกัน เพื่อรักษาสมดุลของร่างกายให้คงที่เสมอ ฮอร์โมนเป็นส่วนใหญ่ที่สารพวกโปรตีน เอมีน และสเตียรอยด์ที่ผลิตจากต่อมไร้ท่อ ร่างกายสร้างและลำเลียงสารเคมีเหล่านี้ไปตามกระแสเลือด ไปสู่อวัยวะเป้าหมายเพื่อทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย ประเภทของต่อมไร้ท่อมี 2 ประเภท 1. Essential endocrine gland 2. Non-essential endocrine gland ต่อมไร้ท่อที่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิต เป็นต่อมไร้ท่อที่มีความสำคัญต่อร่างกาย ถ้าร่างกายขาดหรือต่อมถูกทำลายอาจทำให้ถึงตายได้ ได้แก่ต่อมพาราไทรอยด์ ต่อมหมวกไตชั้นนอก ต่อมไร้ท่อที่ไม่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิต เป็นต่อมไร้ท่อที่สร้างฮอร์โมนที่มีความสำคัญต่อร่างกาย หรือต่อมไร้ท่ออื่นๆ ถ้าร่างกายขาดอาจจะไม่ถึงตาย แต่จะแสดงลักษณะผิดปกติบางประการ ได้แก่ ต่อมใต้สมอง ต่อมไทรอยด์ ต่อมหมวกไตชั้นนอก ต่อมไพเนียล ต่อมไทมัสค่ะ ต่อมไร้ท่อที่สำคัญในการผลิตฮอร์โมนมีดังนี้ 1 ต่อมใต้สมอง 2 ต่อมไทรอยด์ 3 ต่อมไพเนียล 4 ต่อมไทมัส 5 ต่อมเพศ 6 ต่อมพาราไทรอยด์ 7 ต่อมหมวกไต 8 ตับอ่อน ต่อมใต้สมองแบ่งได้สองส่วน 1 ต่อมใต้สมองส่วนหน้า 2 ต่อมใต้สมองส่วนหลัง เซลล์ของต่อมใต้สมองส่วนหน้าจะสร้างฮอร์โมน ได้ถูกกระตุ้นจากฮอร์โมนประสาทหรือ รีลีสซิ่งฮอร์โมน ที่สร้างจากนิวโรซีครีทอรีเซลล์ที่มีตัวเซลล์อยู่ที่สมองส่วนไฮโพทาลามัสเสียก่อน สร้างและหลั่งฮอร์โมน